สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับผม ทางในวันนี้นะครับเป็นการบันทึกการเดินทางของวันที่ ห้า กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ แยกบางซื่อนะครับ เรากำลังจะ ไปกันที่ ตลาด บางซ่อนนะครับ แล้วก็ผ่านตลาดนัดวัฒนานันท์นะครับ แล้วก็ ผ่านตลาดนัด ศรีเขมากันด้วยนะครับ ไปทั้งหมด สาม ตลาดนะครับ ทางผ่านของเรามีทั้งหมด สาม ตลาดนะครับ ก็ เก็บบรรยากาศการผ่านทางเส้นทางเหล่านี้นะครับ ทั้ง สาม ตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดบางซ่อนนะครับ ตลาดวัด วัฒนา นันท์นะครับ แล้วก็ตลาดตลาดศรีเขมานะครับ มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ แยกเตาปูนนะครับ เรากำลังจะเลี้ยวขวานะครับ เข้าไปที่ถนนกรุงเทพนนท์นะครับ แล้วก็ขับตามเส้นทางไปเลยนะครับ ก็จะไป ทะลุตรงแถวๆตลาดบางซ่อนนะครับ ตลาดบางซ่อนจะเป็นตลาดแรกเลยนะครับ ที่เราจะถึงก่อนนะครับ ตอนนี้เราขับตรงไปอย่างเดียวเลยครับ ขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะไปออกที่ตลาดบางซ่อนนะครับ เอ่อทางด้านขวามือของเรานะครับ ตรงตลาดบางซ่อนก็จะมีสถานีรถไฟฟ้านะครับ เอ่อน่าจะเป็น MRT นะครับ ก็ตลาดบางซ่อนนะครับ เดี๋ยวเราขับตามไปก่อนนะครับผม สำหรับการบันทึกการเดินทางในวันนี้ครับ ก็เป็นการบันทึกการเดินทางในช่วงเวลาตอนบ่ายๆนะครับ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ตอนแรกนะครับคาดว่าจะมี เอ่อ เขาเรียกว่า รถ ติดหนาแน่นนะครับ แต่ก็ผิดคาดนะครับ พอดีก็เตรียมใจเหมือนกันนะครับ ว่าพอดีจะวิ่ง ถนนกรุงเทพนนท์ก็คิดว่าเวลานี้น่าจะติดนะครับ แต่ แต่ผิดคาดนะครับ ก็ ไม่ติดเลยนะครับ ก็ไหลลื่นไหลยาวไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็ทำให้ วันนี้ค่อนข้างที่จะเดินทางได้เร็วกว่าปกตินะครับ ไม่น่าเชื่อครับว่าจะไม่ติดตรงตลาดบางซ่อนนะ ปกติเส้นทางถนนตรงนี้นะครับ ช่วงประมาณสัก เย็นๆนะครับ ประมาณสักห้าโมงเย็น สี่โมงเย็นราวๆนี้นะครับ ฝั่ง ฝั่ง ฝั่งที่ผมวิ่งกับฝั่งตรงข้ามที่ผมวิ่งเนี่ยครับ ก็จะค่อนข้างที่จะติดนะครับ ก็ วันนี้ก็ผิดคาดนะครับ เป็น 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 เป็นวันที่เราเลือกการเดินทางที่ถูกนะครับ ไม่เลยไม่เจอรถติดนะครับ ก็เดี๋ยวเรายังขับตรงไปกันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว เราก็จะขับไปจนถึง จนถึงตลาดบางซ่อนนะครับ แล้วก็ เราก็จะทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะผ่านตลาดบางซ่อนนะครับ ตลาดบางซ่อนจะอยู่ตรงหัวมุมพอดีเลยนะครับ ก็จะอยู่ตรงเวิร์กตรงนั้น บริ- บริเวณตรง เอ่อ เวิร์กตรงด้านซ้ายมือเรานะครับ ก็จะมีด้านหน้าเราก็จะมี เอ่อ ทางรถไฟนะครับ เป็นรถไฟธรรมดานะครับ เป็นรถไฟ เอ่อ ของรฟม.วิ่งผ่านนะครับแล้วก็ของเราก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับตลาดบางซ่อนนะครับไม่เคย เอ่อเข้าไปเหมือนกันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะผ่านไม่ค่อยได้เข้าไปก็เดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนแวะเข้าไปนะครับก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ชมนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ MRT บางซ่อนนะครับอยู่ทางด้านขวามือเรานะครับแสดงว่าเราเนี่ยครับใกล้จะถึงตลาดบางซ่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเรานะครับพอเราถึงตรงสี่แยกข้างหน้านะครับเราก็ทำการเลี้ยวซ้ายกันเลยนะครับตลาดบางซ่อนจะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงเวิร์กนะครับเดี๋ยวผมจะ บอกให้ฟังนะครับเนี่ยครับเขาจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้เราจะลงเอ่อถ้าเกิดว่าท่านมารถประจำทางนะครับเราจะจะลงแถวๆนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็แล้วก็ เดินนะครับเดิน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 นะครับไปได้เรื่อยๆเลยครับเราก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศเอ่อ ตั้งแต่การเริ่มเข้าตลาดกันเลยนะครับว่าบรรยากาศของการเริ่มเข้าตลาดนั้นนะครับเป็นยังไงนะครับก็เดินดูนะครับว่าร้านแถวนี้นะครับเป็นขายอะไรกันบ้างนะครับมีอะไรน่าสนใจครับตลาดบางซ่อนจะเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกตรงนี้ครับที่ผมบอกนะครับก็ ด้านหน้าก็จะเป็นรฟมนะครับเป็นรถไฟปกตินะครับวิ่งผ่านนะครับเราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ได้เลยนะครับพอเราเลี้ยวไปปุ๊บนะครับตลาดบางซ่อนก็คือจะอยู่ตรงเวิร์กนี้นะครับก็จริงๆก็คือตั้งแต่ ทางที่เราวิ่งเลยไปแล้วครับก็จะ อยู่ตรงนั้นพอดีแล้วก็ แวะกันได้ครับก็สำหรับที่จอดรถไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจอดตรงไหนนะครับยังไม่เคยมาลองจอดเหมือนกันนะครับถ้าปกตินี่ก็คือยังไม่เคยมาลงตรงตลาดบางซ่อนเลยไม่ว่าจะ เออนั่งรถเมล์นะครับหรือว่าจะขับรถมาอย่างนี้ครับก็ไม่เคยจะมาแวะเหมือนกันนะครับก็ผ่านมานะครับก็เก็บมาให้ดูว่าตลาดบางซ่อนอยู่ตรงไหนครับเนี่ยครับเบิร์ตรงบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นตลาดบางซ่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรานะครับก็จะขับตามเส้นทางตรงนี้นะครับรู้สึกจะเป็นตรงนี้เขาจะเรียกว่า กรุงเทพนนท์ซอยยี่สิบเจ็ดนะครับก็แล้วก็จะขับไปตรงๆเลยครับก็ บริเวณตรงนี้ก็ขับตรงอย่างเดียวเลยครับก็จะไปทะลุแถวๆตลาดนัดวัฒนานันท์นะครับแล้วก็ ตลาดนัดวัฒนานันท์เนี่ยเขาจะอยู่ทางด้านขวามือของเรานะครับก็จะเป็นตลาดเล็กๆนะครับเป็นตลาดนัดเล็กๆเหมือนกันก็ยังไม่เคยแวะนะครับส่วนใหญ่ก็จะแวะตรงตลาดศรีเขมานะครับก็ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับเราก็ขับเส้นตามเส้นทางอย่างเดียวนะครับก็ เอ่อถ้าเกิดว่าเราชิดขวานะครับเราก็จะขึ้นทางด่วนนะรู้สึกใช่ไหมฮะไม่แน่ใจเขาจะมีป้ายทางด่วนอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอดีผมชิดซ้ายนะครับก็เลยไปทางด้านบางโพเขาจะมีป้ายบางโพนะครับตรงด้านนี้เดี๋ยวผมชี้ดูนะครับเผื่อเราจะได้ไม่ต้องหลุดเข้าไปตรงเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ทางด่วนนะครับเดี๋ยวใกล้ๆอย่างผมบอกอีกทีครับ บริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นถนนค่อนข้างที่จะซิกแซกนะครับ ก็ จะเลี้ยวไปเลี้ยวมาตามลูกศรซิกแซกบอกครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นบริเวณทางด่วนนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับเนี่ยครับทางด่วนจะอยู่ขวามือเรานะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางด่วนตรงนี้ไปตรงไหนได้บ้างครับ ทางด้านซ้ายมือที่เป็นป้ายเขียวๆธรรมดานะครับ ก็จะบอกว่าไปทางด้านประชาราษฎร์สายหนึ่งเข้าบางโพได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปออกตรงบางโพนะครับ ตรงบางโพนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกก็คือตลาดนัดวัฒนานันท์นะครับ เขาก็อยู่ขวามือนะครับ ส่วนตลาดซีเคมาก็จะอยู่ซ้ายมือ ถ้าเกิดเพื่อนๆนึกเส้นทางไม่ออกนะครับ ก็คือขวามือของเรานะครับ ที่เป็นตลาดวัฒนานันท์นะครับ เส้นนั้นนะครับ ก็คือเขาจะมาทางด้านจากทางด้านพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ ก็จะมาออกตรงนั้นนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือของเราก็คือจะเป็นตลาดซีเคมานะครับ เราก็จะทำการขับตรงไปทางด้านอะไรนะเกียรติกายได้นะครับ ก็วันนี้ผ่านมาแถวๆนี้ครับ ก็เลย เอ่อ มาแวะทำธุระแถวนี้ก็เลยเก็บภาพมาให้ดูนะครับ ก็ตรงบริเวณนี้ครับ ขวามือเราลืมชี้ให้ดูครับ ขวามือเราที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือตลาดวัฒนานันท์นะครับ ส่วนตรงด้านซ้ายมือเราตรงนี้ครับ ก็จะเป็นตลาด สีเคมานะครับ ก็ถนนที่ออกมาทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ ก็คือมาจากพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับก็มาส่งเพื่อนๆกันแถวแถวนี้กันเรียบร้อยนะครับ ผ่านมาตลาด บางซ่อนนะครับ ตลาดนัดวัฒนานันท์นะครับ แล้วก็ตลาดสีเคมาครับ ส่วนผมนะครับก็จะไปทำธุระของผมต่อนะครับ จริงๆทางเส้นนี้ก็จริงๆผมก็จะขับมาทางเกียรติกายจะง่ายกว่านะครับ แต่พอดี ก็เลยตั้งใจว่าเออเดี๋ยวจะมาดู พาเพื่อนๆมาดูถนนแถวนี้ก็เลยขับมาทางนี้ก็เลยเดี๋ยวไปเกียรติกายต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้เลยนะครับ ผมก็ขออนุญาตปิดคลิปเลยนะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ